ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบเจอกันอีกเหมือนเดิมนะพี่ 094 757 0556 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ วันนี้เราก็ยังมีหลากหลายเหมือนเดิมนะพี่นะ ผมมี เขี้ยวเสือแกะนะพี่ เป็นพระปิดตาเลี่ยมเงินนะครับ เป็นของหลวงพ่อเดิม สวยมากครับพี่ 2,500 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า 2,500 บาท 094 757 0556 นะพี่ครับแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะ โทรมาได้ครับ ฝากช่องนัดพระเครื่องด้วยนะครับพี่เข้าไปดูได้เลยนะครับพี่ เข้าไปดูได้เลยครับใน YouTube นะครับพระเขามีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมการันตีให้ครับพี่ส่งจริงแน่นอนครับพี่ แล้วก็นี่ครับพี่ นางพญาองค์นี้สวยมากนะครับ มีจมูกมีปากมีตาชัดเจน สวยมากพี่ อันนี้เขาเรียกว่า ไม่ได้ผ่านการใช้เลยพี่เดิมๆเลยสวยมาก พร้อมตลับเลยพี่ เขาโค้งนี่หนึ่งในเบญจภาคีเลยนะครับพี่ สวย 1,200พร้อมตลับเลย 1,200หลวงพ่อปานหม้อเก่าครับพี่ ขี่ไก่ นี่ ดูยังไงเอาหม้อเก่าหม้อใหม่ นี่หม้อเก่าก็เนื้อจะสักๆออกเทาๆแบบนี้ครับ พร้อมตลับเลยพี่ เอา 1,200 พอ 1,200 นี่ มีกูแล้วไม่จนครับสวยจริง ปึ๊กเลยครับพี่พระสมกอ มีกระหนก นี่มีตลับไม้ด้วยนะพี่ 1,200 พอตั้งใจอยากจะขาย 1,600 นะเนี่ย 1,200 พอพี่ดู EP นี้มีพระรอดอยู่2 องค์ พร้อมตลับไปเลย ขายต่ำกว่าทุนให้ นี่ต่ำกว่าทุนเลยพี่ ดูครับ นี่ น้ำตกเห็นไหม กุลวัฒน์มหาวันแน่นอนพี่ดอกพิกุลเนื้อดอกพิกุล โคตรสวยเลย1,200ผมตลับเลยหนึ่งใบ แล้วก็อีกหนึ่งองค์นะพี่นี่โอ้โหนี่โคตรน่าใช้เลย พี่ดู สององค์นี้พิมพ์ใหญ่อย่างนั้นเลยนะพี่นะ พิมพ์ใหญ่ยอดนิยมนะพี่หนึ่งในเบญจภาคีนะ นี่ เส้นน้ำตกชัดเจน องค์ที่สอง เอา1,200ครับพี่ 1,200พร้อมตลับไปเลย ไส้งามีนะจ๊ะ ไส้งามีนะจ๊ะพี่ งาทุกเม็ดนะจ๊ะงาแท้นะจ๊ะ เอา1,800ไส้งาเส้นเนี้ย ขอ1,800มีเส้นเดียวนะจ๊ะ รับประกันงาให้นะจ๊ะ ไม่ใช่งาคืนตังให้นะจ๊ะ1,800ไส้งา นี่พ่อเดิมครับ ไส้ตะกรุด หลวงพ่อเดิมแนว900 5 ดอกตะกรุด5 ดอก หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ900 บาท พี่ผมมีเหรียญเก่าอ่ะพี่เขาเลี่ยมทองเก่ามานะ แต่ชุดนี้ผมไม่ได้ซื้อทองมาด้วยแกะเอาแต่พระ ราคาแบ่งปันให้ ดูก่อนพี่ พระอี โห ซูมไม่ได้ดูกัน นี่พยายามซูมแล้วซูมไม่ได้ มาแล้ว มาแล้ว สภาพอย่างเงี้ย ดูง่าย900พระอี หลวงพ่อคง ไปดู สภาพแบบเนี้ย900อันนี้ พอกัดนี่สุดยอดแล้ว สวย แม่900สวยจริง สวยจริง หนึ่ง สมเด็จหลวงพ่อหอม 2,500 2,500จะไล่ไปเลยนะไล่ไปเลยนะ คชสิงห์ตัวใหญ่ นี่ยังใหญ่เลย พอเดิม ขอ 3,000 แล้วกันนี้ขอ 3,000 นะ นี่ สิงตาพลอย อันนี้ขอ 2,000 ดูนะขอ 2,000 คชสิงห์ ขอ 1,300 สิงห์ตะปบเหยื่อ ส่งเครื่อง ขอ 1,500 ขอ 1,500 <coughs> ขอโทษนะครับพี่ อาจารย์เฮงไพวัน เขี้ยวหมูตันแกะตัวที่หนึ่ง อาจารย์เฮงอาจารย์เฮง 900เขี้ยวหมูตันแกะตัวที่สองอาจารย์เฮง 900เขี้ยวเสือและพ่อปาน ช้ำเลยช้ำๆเลย โคตรสวยเลย ขอ 1,300 เป็นไงล่ะสวยไหม เครื่องรางเยอะสวยๆทั้งนั้นเลยครับ หนุมานลิงจับเข่า900เป็นไงงัวธนูพน้อย พี่จ๋า ขอ700เป็นไงล่ะพี่เบี้ยแก้พี่ นี่ โอ้โหนี่โคตรเก่าเลยจานทั้งลูกเลย เบี้ยแก้ หลวงปู่สุข ขอ900นี่ดังนะดังนะ ดังนะจ๊ะ วัดเกียรติชัยโยจ้า โคตรมันเลย ดูง่ายๆ เลี่ยมเงินเอาไป 2,500 ตั้งใจขาย 3,500 นะพูดราคาผิด 2,500 ก็ได้ แม่ชีบุญเรือน พุทโธใหญ่ สวยแชมป์เลยเลี่ยมเงิน900พระปิดตา โคตรหายากเลยพิมพ์นี้แม่ชีบุญเรือนสุดยอดเลี่ยมเงินนะครับ900หายากมาก อ้าวดอกจำปี1,500จ้ะ1,500จ้ะงาแกะจับเงิน หลวงพ่อเดิมจ้ะ สวยทั้งนั้น ท้าวเวสสุวรรณ จับขอบเงินจ้ะ วัดสุทัศน์ เอาเท่าไหร่เดียว700แล้วกัน อยากจะขาย900เอา700 EP นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะครับพี่ แป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งไปไหนนะยังเหลือนี่น่าใช้ปู่บุญเป็นเนื้อเงินโบราณ เจ้าสัว ลงยาสวยๆเลยนี่ ปู่บุญพี่ จานเพียบ700โอ้โหสุดยอดเลยพี่เอ้ย EP นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบเจอกันใหม่นะครับพี่กราบสวัสดีนะครับ